Good night เอลิซา
หมดแรง
<laughs> หมดแรงหมดแรง บินไม่ไหวหมดแรง
ของเล่นกันเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เนี่ยมันถึงเข้าวินไงดูดิ เหนื่อยไหม
สมกับตำแหน่งรถถัง ความบึ้มขึ้น
ไม่ต้องไปเอาแล้วลูกพอแล้ว
คุณพัชราพรบอกว่าพ่อพ่อลูกชาย
พอแล้วไปเล่นพ่อดู
พอแล้วไปเล่นให้พ่อดูก่อนเล่นยังไง
หนู ทำท่าเดินเหมือนน้องพีเลย มีคนบอกว่าอยากเจอหมวยเล็กอัญญา ไปไหม
ไม่ได้ไปอ่ะ
อ่า
หรือจะเอาไปไม่รู้ แต่ว่ามันร้อนไงสัญญาณนิพาวอ่ะ
อืม
เออ
ทำหน้า
โปโปอ่ะสิ นั่งไหม
แง่
เข็นโอเค
เข็นค่ะเขาจะเข็น
ไป
พูดชัดแล้วนะเดี๋ยวนี้ เอาพ่อ
ไปเลยโลด
ไปเลย let's go
เอาเข็นสิ
เอาเข็นแล้วเข็นมามีสิเร็วดันเลยดันแบบนี้กันเลยเข็นเร็วเข็นมามีกันเร็วเร็วไปเร็วเร็วเร็ว เอาไม่เข็นแล้วจะนั่งละ
ไปไหนกันลูก ขอบคุณคุณจิปาถานะครับส่งมาสิบดวง
ไปเล่นกับมามีแล้ว ไอ้วาไปเอารถเร็วรถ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 ไอ้วาไปเร็วเร็วเร็วไปเอารถไอ้วาเร็ว อ่ะนี่มีอันนี้อีกอันหนึ่งลูก
เขาจะเข็นเขาจะเข็นอ่ะเข็นให้หมามีหน่อย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอมีเคลียร์พื้นที่ก่อน อ่ะไป หนึ่ง
ไอ้วายิ้มใหญ่เลย
ขาเกือบไม่พ้น เอ้ย เอาวะเข็นแล้ว
อุ้ย
โอ้ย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 พ่อพ่อระวัง
เอาวะเข็นแล้ว
ไอ้มาไม่เข็นเลย
ไอ้วะเข็นให้มีแล้ว เอา อะ
เอ้า
คุณไอ
เข็นเร็วสิอ๋อไม่ไม่เข็นแล้วจะเล่นด้วย
ไอมอนเหรอครับ
โอเคไปงั้นเราไป
เร็วว่าเอารถมาเลย
ส่งดาวมาเก้าสิบเก้าดวงขอบคุณนะครับ สั่งข้าวหมูเด้งหน่อยค่ะแม่ครัวข้าวหมูเด้ง
อะไรนะ
ข้าวผัดพริกฮิปโปเหรอ
วู้
อ่าแล้วหนูหนูนั่งเองไป
นี่นี่นี่ยังไงยังไง
ข้าวผัดฮิปโปแคระ
อะไรเดี๋ยวมีเข็นให้ไงนั่งเลยสิ
กระโปรงเปิดหมดแล้ว
มันบอกมันไม่ขับเองเหนื่อย
เอ้า
ฮะจริงเหรอ
นั่งลงเข็นขี่เองขี่เองไหม
ไปหาพ่อ
วันนี้ธีมสีเขียว
ขี้เกียจละ เอาขี่เองสิ
โอ้โอ้โอ้ระวัง
ทำไมทำไมอะไร
เอามันมีไปแล้วนะ
เมื่อวานคลิปที่ลงเห็นเห็นคนบอกว่าประตูจะหนีบนิ้วใช่ไหม ประตูนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อทำให้ดู จริงๆประตูนี้มันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่า
โอ้ย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
แต่ว่าไม่ชนลูกไม่เอาไม่เอา
ระวังชนโอ้ยประตูพังพอดี
ตรงที่ว่า มันมียางเนี่ยตรงนี้ มันมียาง หนีบได้หนีบได้
อ่ะเดี๋ยวจะเอานิ้วมาไว้ตรงนี้สิแล้วปิด นิ้ว
อันนี้ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ประตูบานนี้ อันนี้นะ เนี่ย ปิดแน่นเลยก็ได้นะอืม นะ นี่ นิ้วอะมีอยู่นะ อ่ะนิ้วเราก็ได้มา
มามีกินข้าวมายัง
อ่ะผมหยิบให้ดู
กินมาแล้ว
ปิดไปเลยปิดไปเลย เนี่ย เนี่ยเนี่ยปิดเลยเห็นไหม <laughs> อันนี้นิ้วอยู่ตรงกลางไม่เป็นไร เพราะว่ามันมียางอยู่ มันเลยไม่น่ากลัวเท่าไหร่อันนี้